ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดชอบ และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ข่าวด่วนพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมาก ยี่สิบสาม จังหวัด เตรียมรับมือคืนนี้ถึงพรุ่งนี้พยากรณ์อากาศ โดยล่าสุดเมื่อเวลาประมาณ สิบแปด นาฬิกา ทางด้านของกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกมาประกาศแจ้งเตือนในเรื่องของพายุไต้ฝุ่นชบา มีผลกระทบจนถึงวันนี้ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นฉบับที่ สิบสอง นะครับ ลงวันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยล่าสุดเมื่อเวลาประมาณ สิบหก นาฬิกา สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พายุไต้ฝุ่นชบา ที่ปกคลุมทะเลจีนใต้ทางตอนบน ได้เคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณมณฑลกวางตุ้ง ประเทศจีนทางตอนใต้แล้ว โดยมีศูนย์กลางอยู่ที่ละติจูด ยี่สิบเอ็ดจุดห้า องศาเหนือ ลองจิจูด หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดศูนย์ องศาตะวันออก มีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลาง ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง พายุลูกนี้กำลังเคลื่อนตัวไปทางทิศเหนือค่อนตะวันตกเล็กน้อย ด้วยความเร็วประมาณ สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าจะอ่อนกำลังลงตามลำดับในระยะต่อไป พายุลูกนี้ไม่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อลักษณะอากาศของประเทศไทย อันหนึ่ง ร่องมรสุมพาดผ่านประเทศเมียนมา ภาคเหนือตอนบน เข้าสู่พายุไต้ฝุ่นชบา ที่ปกคลุมบริเวณประเทศจีนทางตอนใต้ ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ที่ปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทย และอ่าวไทย มีกำลังค่อนข้างแรง ทำให้ประเทศไทยมีฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณภาคเหนือ อีสาน และภาคใต้ฝั่งตะวันตก โดยมีฝนตกหนักมาก ในบางพื้นที่ของภาคตะวันออก ขอให้ระวังฝนตกหนัก ฝนตกหนักมาก ปริมาณฝนสะสม น้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก ส่วนทะเลจะมีคลื่นสูงนะครับในช่วงนี้ อันดามันตอนบนคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร อ่าวไทยตอนบนคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร โดยนะครับชาวเรือขอให้งดออกจากฝั่งจนถึง หก กรกฎาคม จังหวัดที่จะมีฝนตกหนักในบางพื้นที่ ในวันนี้ในคืนนี้และพรุ่งนี้ เน้นแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำปาง พะเยา แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม มุกดาหาร อำนาจเจริญ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี นครนายก ปราจีนบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด ระนอง และพังงา ส่วนในวันนี้เวลาประมาณ สิบแปด นาฬิกา ทางด้านของกรมอุตุนิยมวิทยา ได้ออกมาประกาศแจ้งเตือน พื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมาก ประกาศแผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมาก ประจำวันเสาร์ที่ สอง กรกฎาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาของวันเสาร์จนถึง สิบแปดนาฬิกาของวันอาทิตย์ บริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักมาก พื้นที่สีแดง เน้นบริเวณจังหวัดจันทบุรีและตราด ส่วนบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนัก พื้นที่สีเหลือง เน้นบริเวณจังหวัดระยอง นครนายก ปราจีนบุรี แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน ลำปาง แพร่ อุตรดิตถ์ หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม มุกดาหาร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี ระนอง และพังงา ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชน ที่อาศัยอยู่ในบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยดังกล่าว ระวังฝนตกหนักถึงหนักมาก หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ